ใครที่มีปัญหากับการเปลี่ยนบูชมิตซูรุ่นนี้ตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวช่างโฮจะพาทำ ขั้นตอนแรกก็เอาบูชออกไปก่อนนะครับ ใช้เหล็กที่มันใหญ่กว่ารูบูชตอกให้มันพลุบลงไปข้างหลังเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็มา mark ตำแหน่งขามันเอาไว้เวลาเราใส่กลับ เราจะได้ใส่ตรงขาเดิมนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในนะ เอาไว้เป็นจุดสังเกต เสร็จแล้วก็อาขามันออกนะครับอาให้ได้ฉากนะฮะมันจะได้ตอกเข้าง่าย เสร็จแล้วก็เคาะมันลงไปข้างล่างหน่อยนึงนะครับ พอดีจังหวะตอนเคาะดันตัดลืมตัดออกไปซะนี่นะฮะ เสร็จแล้วก็ไปเอาเหล็กทำตะขอมาเกี่ยวเอาผ้าซับน้ำมันออกมากับบูชนะฮะสองอย่าง ส่วนแหวนสปริงล็อกบูชกับฝาครอบบูชมันเอาออกมาไม่ได้นะมันติดพลาสติกด้านในนะก็ให้มันอยู่ในนั้น เขี่ยมันหลบไปข้างๆหน่อยนะฮะเขี่ยมันหลบไปหน่อย แล้วก็ เสร็จแล้วเอาผ้าเนี่ยมาชุบน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเป็นน้ำมันเครื่องรถยนต์ทั่วไปนะฮะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเสร็จแล้วก็เอาบูชลูกใหม่ใส่ลงไปนะฮะ เขี่ย พวกฝาบูชแล้วก็สปริงล็อกบูชน่ะเขี่ยมันออกมาออกมา ครอบบูชไว้นะฮะใจเย็นๆนะครับขั้นตอนนี้มันจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่า มันจะหาไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ว่าทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขี่ยมาวางในตำแหน่งให้เดิมเข้าที่ เข้าที่เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอามือเนี่ยล้วงนะฮะล้วงเข้าไปเขี่ย เขี่ยฝาบูชนะให้มันขามันตรงในตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะครับ เขี่ยเสร็จแล้วก็ดันมันขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะพอมันขึ้นมาหน่อยนึงเราก็ไปหาแป๊บหรือว่าถ้าไม่มีอย่างผมไม่มีผมก็ใช้ทุ่นอันเก่านะครับ ทุ่นอันเก่าโดยใช้แหวน ตัวเมียใหญ่ๆหน่อยนะครับ มาลองไว้เนี่ยนะฮะ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ค้ำไว้กับโต๊ะนั่นแหละครับ เอานั่นนะค้ำกับโต๊ะไว้ แล้วก็ให้เหล็กขามันโผล่ขึ้นมาแล้วก็ต่อพับไป นะครับ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จนะฮะ นะครับ แหวนตัวเมียที่ผมเอามาใส่ไว้นี่ก็คือให้มันไปค้ำปากฝาถ้วยบูทนะครับ คือต้องให้มัน เล็กกว่ารูพลาสติกด้านใน แต่ว่าใหญ่ฝาถ้วยบูทมันจะได้กดได้